สวัสดีค่ะแม่มุ้ยกินแซ่บค่ะ วันนี้เราจะมาตำกุ้งสดอีกแล้วนะคะ แต่ว่ากุ้งอ่ะแม่เอามาดองไว้แล้วนะคะ นี่เดี๋ยวแม่โขลกพริกก่อนนะคะ พริกกับกระเทียม นี่ตำเย็นเลยนะคะ อืมวันนี้ตำเย็นแต่ว่าน่าจะได้อิฟน่าจะได้อิฟว่ะได้อัพ <laughs> ได้อัพคลิปพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้ โอเคตำพริกสดนะคะ แต่สูตรแม่มุ้ยพริกสดยังไงแม่มุ้ยก็จะแอบใส่พริกป่นด้วยอยู่ดีเนาะ โอเคค่ะ ก็มะเขือ โอเค มะนาว อันนี้ตำมะม่วงค่ะ จะไม่ใส่จะไม่ใส่มะนาวเยอะ เขือเทศ อ๋อ อืม ตำแบบ เหมือนจะเซียนเลยใช่ไหม เสร็จแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะ น้ำปลาร้าของสอนะคะ วันนี้ หนึ่งช้อน น้ำปลาร้าของสอปิดฝาแน่นๆนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลค่ะ น้ำตาลหนึ่งช้อน ผงนัวค่ะ ชอบมากใส่มาก ชอบน้อยใส่น้อย โอเค โขลกค่ะ อืม ชิมน้ำ อื้อหือ ขูดมะม่วงลงไปเลยค่ะ อืม วาย เอาอันนี้ออกก่อนค่ะ เสียงคุณกับกินอาบน้ำอยู่นะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วเราก็จะมาโขลกเส้นนะคะ อืมวันนี้ตำ จริงๆวันนี้ไม่ต้องใส่พริกก็ได้เนี่ย พริกไอ้เนี่ย พริกแห้งอะค่ะ ว่าสีวันนี้มันสวยอยู่แล้ว นี่ค่ะ กุ้ง ไม่แช่น้ำปลาทิ้งไว้นะคะ แช่น้ำปลาน้ำตาล เนาะ อืมค่ะ โอเค นี่ น่ากินไหมคะ โอเคค่ะ อืม เรียบร้อยแล้ว นี้ตำไม่เผ็ดมากนะคะ ตำให้น้องๆทานกัน เพราะว่าเดี๋ยวเผ็ดมากก็กินกันไม่ได้เนาะ กินตามรสแม่มุ้ยไม่ได้ ไม่กินเผ็ดเกิน โอเค เสร็จแล้วค่ะ